3 ตุลา ช่องป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 242 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพบกันอีกเช่นเคยฮะพบกันวันนี้เป็น EP ป.ปลามาขายเหรียญ EP ป.ปลามาขายเหรียญตรงกับวันที่ 3 เดือน ตุลาคมปีพ.ศ. 2566 ป.ปลาฝากขอบคุณทุกๆ EP ที่ผ่านมาฮะตั้งแต่ EP เริ่มแรกปีกลายนี้จนมาถึง EP เมื่อวานแล้วก็ มาถึง EP นี้ล่าสุดท่านผู้ชมป.ปลาฝากขอบคุณ EP ย้อนหลังทุกๆ EP ที่นักสะสมให้การยอมรับเข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของป.ปลาเนาะก็ถูกใจกันเต็มร้อยบ้างไม่ถูกใจกันบ้างท่านผู้ชมฮะเนื่องด้วยถ่ายทอดสดจากทางบ้านป.ปลา <laughs> ภาพเหรียญไปอยู่ถึงท่านเนาะก็อาจจะมีเหรียญนั้นอาจจะไม่เหมาะใจไม่ตรงใจกับราคาที่รับซื้อขายกันบ้างสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็ ป.ปลาก็จะพยายามฮะสรรหาเหรียญที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับราคาขายออกโอเคเนาะนี่คือรายการเหรียญท่านผู้ชมมาทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันตอกย้ำจำเตือนกันย้ำเสมอท่านผู้ชมฮะเหรียญสภาพดีป.ปลาขายราคาค่อนข้างจะมาตรฐานไปตามสภาพผิวของเหรียญเนาะก็ประมาณนั้นเพราะว่า เวลาเหรียญสภาพสวยป.ปลาก็จะเพิ่มการรับซื้อให้เจ้าของเหรียญเขานิดหน่อยอะไรประมาณนั้นป.ปลาก็มาเพิ่มถึงนี้เล็กน้อยโอเคเนาะเดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มเลยนะฮะเหรียญตรงไหนที่ใครรับได้ก็ดูแล้วรับได้ตรงตามที่ท่านต้องการพร้อมกับราคาไปทิศทางเดียวกันได้ก็ไลน์คุยกับแอดมินได้เลยด้านบนสุดท่านผู้ชมฮะ เหรียญต่ำกว่าเกรด C ฮะสำหรับ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 ป.ปลามีเยอะแยะมากมายเลยพยายามจะแบ่งปันออกไปเรื่อยๆก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างใครอยากได้ฮะ25 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 สภาพต่ำกว่าเกรด C เหรียญละ 1 บาทเหรียญละ 1 บาทเท่านั้นเอง ฟังป.ปลานิดนึงนะที่ป.ปลาต้องนำเหรียญเหล่านี้มาแบ่งปันเนี่ยเวลานักสะสมเขาส่งเหรียญเด็ดมาเขาจะขอติดมาฮะอย่างเงี้ยป.ปลาก็รับซื้อเหรียญละ50 สตางค์บ้างเหรียญละ1 บาทบ้างนึกออกไหมฮะแต่ฟังให้ดีนะฮะต้องส่งเหรียญหลักๆมาให้ป.ปลานะส่งเหรียญหลักๆให้ป.ปลาด้วยจะติดแบบนี้มาเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งอาจจะไม่ได้ทุกคนพร้อมๆกันหากเหรียญรอบๆแรกๆเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยคนต่อไปที่จะขอฝากมาติดมาเนี่ยแอดมินเขาอาจจะล้างไว้ก่อนนะเพราะช่วงนี้เข้ามาเยอะแล้วเพราะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมเราไม่สามารถจำหน่ายขายแบ่งปันตามใจป.ปลาได้นั่นเท่ากับว่าจะดองทุนไว้ใครที่ส่งเหรียญหลักแล้วตรงนี้แอดมินยังไม่รับเว้นวรรคไว้ก่อนเนี่ยก็ให้เข้าใจทางช่องนิดนึงเนาะ ด้านบนสุดเหรียญละ1บาทเหรียญละ1บาทต่ำกว่าเกรด C ท่านผู้ชมฮะต่อมาเป็นเหรียญละ2บาทฮะอยู่ในเหตุการณ์เกรด C คือเป็นเหรียญเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะคือเขาไม่ซุดเหมือนข้างบนนะเนี่ยสองแถวเนี่ยปอปาขอเหรียญละ2บาทนะถ้าหากปอปาแบ่งปันออกไปได้บ้างเนี่ยปอปาก็จะได้รับเหรียญอื่นเหรียญเข้ามาได้ท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะปอปาก็ฝากความหวังไว้กับนักสะสมที่กำลังอาจจะเข้ามาซื้อขายอาจจะเข้ามาซื้อเหรียญในช่องของปอปานี่แหละปอปาก็ฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมฮะช่วยกันเนาะแต่ว่าถ้าเกินความจำเป็นของท่านก็ไม่ต้องรับไปปอปาเข้าใจฮะเนาะใครๆก็มีใครๆก็มีอ่ะตรงนี้เหรียญละ1บาทฮะต่ำกว่าเกรด4แถวนี้เป็นเหรียญ25 สตางค์รวงข้าวกับ25 สตางค์ปีพศ 2500 นั่นแหละแต่สภาพท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ตรงนี้ก็เป็นเกรด C ก็ว่าได้เนาะอ่ะเกรด 4ก็ว่าได้เหรียญละ2บาทท่านผู้ชมฮะเนาะเอาแค่เรารับกันไหวนะฮะปอปามีหน้าที่มาเสนอขายแล้วก็ตั้งราคาขายออกประมาณนั้นท่านผู้ชมนะโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดู50 สตางค์ท่านผู้ชมฮะปีพศ 2500 ไม่ผ่านการใช้งาน นะไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ระดับนี้เกรดนี้ท่านผู้ชมฮะแล้วก็จะมี25 สตางค์รวงข้าวปีพศ 2523 ใครอยากได้ฮะแน่นอนท่านผู้ชมฮะเหรียญละ8บาทเนาะแยกแยะสภาพให้ปอปาด้วยนะฮะหากท่านแยกให้ปอปาได้ซื้อขายกันได้ปอปาก็จะได้ไปรับซื้อเวลาเขาส่งมากับเหรียญหลักๆด้วยปอปาจะได้รับซื้อได้เข้ามาเรื่อยๆเนาะเรามาช่วยกันท่านผู้ชมฮะหากเกินความจำเป็นไม่ซื้อปอปาก็ไม่ว่าอะไรโอเคฮะเราลันลงมาท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ29 บาทท่านผู้ชมฮะสภาพผิวเดิมๆผ่านการใช้งานแต่ว่าเขายังมีความเป็นส่วนตัวอยู่ฮะท่านผู้ชมฮะล็อตนี้ดูให้ดีนะฮะปอปาได้มาหลายเหรียญเลยเป็นพันๆเหรียญเลยบอกตรงๆฮะแล้วแต่จะราคาจะขึ้นจะลงยังไงนะฮะแบ่งปันออกยากช่วงนี้ท่านผู้ชมฮะ นะแบ่งปันออกยากมากเลยเมื่อก่อน35 40ปล่อยพรืดไม่พอกันตอนนี้29 บาทหลุดยากมากเลยบอกตรงๆฮะน่าจะได้ส่งสวยไปถึง ส่งข่าวไปถึงเจ้าของเหรียญที่จะขายปะปาก็อาจจะต้องลดราคาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากปะปาให้พิเศษไม่มีขาแว่นราคา22 บาทตอนนี้ก็คงจะต้องขยับลงแล้วล่ะเพราะปะปาจำหน่ายขายแบ่งปันออกยากมากปะปาไม่มั่นใจว่าการตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ทั้งนั้นทั้งนี้ฮะท่านผู้ชมฮะนะถ้าหากเหรียญเข้ามาอีกเยอะปะปาก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่แล้วกันเนาะอ่ะโอเคฮะเหรียญ29 บาท1 บาทพญาครุฑฮะท่านผู้ชมฮะสภาพอ่ะแบบนี้ถ้ามองตรงๆแล้วเป็นสภาพยังคมชัดสวยงามฮะเพียงแต่เขาไม่ได้ผ่านการล้างบางคนบางท่านอาจจะไม่ชอบเหรียญผ่านล้างชอบเดิมๆก็มีเนาะก็แล้วแต่ใจของแต่ละบุคคลท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะลันลงมาฮะเป็น1 บาทเช่นเดียวกันแต่เป็น1 บาทที่ลึก สภาพเก่าเก็บฮะนะเก่าเก็บนั้นถ้าใครมองไม่เป็นก็จะคล้ายๆกับเหรียญผ่านการใช้งานมานะตรงนี้เป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บปะปามีอยู่แถวหนึ่งแถวหนึ่งเนี่ยปะปาจัดออกเป็น2ชุดท่านผู้ชมฮะเป็น5วาระไม่ซ้ำนะสภาพผิวเหมือนกันหมดเลยท่านผู้ชมฮะนะเป็นสภาพเก่าเก็บโอเคไหมอ่ะ 1เหรียญ1วาระ2วาระ3วาระ4วาระมี5วาระท่านผู้ชมฮะแล้วก็1วาระ2วาระ3วาระ4วาระ5วาระชุดนี้เป็นเก่าเก็บใครอยาก ดูสภาพเหรียญแล้วเป็นเก่าเก็บฮะน้ำทองยังจับเป็นส่วนตัวของเขาเพียงแต่ว่าเขาหมองนะ หรือจะตีผ่านการใช้งานน้อยบวกก็ได้นะฮะนะปอปาจะได้สบายใจ โอเคนะท่านผู้ชมฮะนะก็สภาพก็ยังคมชัดสวยเลยแหละท่านผู้ชมพูดจริงๆแล้วสวยในสไตล์เหรียญเก่าเก็บนะชุดนี้5วาระไม่ซ้ำ40 บาทต่อชุดท่านผู้ชมฮะนะ40 บาทต่อชุดเหรียญหนึ่งไม่ตก10 บาทด้วยซ้ำสภาพเก่าเก็บนะฮะถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานขาวผ่านการล้างหมองนั้นแน่นอนฮะราคาก็4 บาท5 บาทเอ้ย5 บาท6 บาทฮะเดี๋ยวพูดผิดอีกเนาะ <laughs> พูดผิดไม่ได้เลยฮะนะพูดผิดไม่ได้กันเลย <coughs> โอเคไหมฮะ5วาระไม่ซ้ำเก่าเก็บ1 บาทที่ท่านผู้ชมฮะ5วาระปปาขายออกชุดละ40 บาทไม่โดนเหรียญละ10 บาทด้วยซ้ำไปพร้อมตลับเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเคเนาะ มาหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญไม่ผ่านการใช้งานสวยๆเลยฮะดูอะฮะนอกตลับนะไม่มีตลับส่องแสงเจือปนนี่คือเหรียญเหรียญ2 บาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะวาระย่อยๆวาระย่อยๆสภาพแทบจะว่าไม่ผ่านการใช้งานฮะปปามีอยู่2ชุดชุดละ12วาระไม่ซ้ำสังเกตดูเอานะท่านผู้ชมนะฮะนะสังเกตดูเอานะถ้าภาพรวมจริงๆแล้ว 99% 98% ก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานบวกกับการเก่าเก็บนะเขายังสดใสสวยงามตามธรรมชาติของเขาใครอยากได้ฮะ12วาระ12วาระชุดละ100ปปาไม่มั่นใจว่า110 บาทหรือว่า120 บาทนะฮะ นะ12วาระไม่ซ้ำแต่ปปาขอท่านผู้ชมนะสภาพเขาสวยนะ ก็อาจจะไม่ได้ลงไปราคาต่ำๆที่เคยแบ่งปันกันไปนะปปาบอกแล้วปปาขายตามสภาพเวลาปปารับซื้อเข้าจะได้ไม่มีปัญหาท่านผู้ชมเท่ากับว่าเราจะมีเม็ดงานเม็ดเงินหมุนเวียนกันแบบ สบายๆท่านผู้ชมนะปปาไม่ได้ได้กำไรอะไรมากมายนะโอเคเนาะชุดละไม่110 บาทก็120ดูนะท่านผู้ชมฮะอย่าปล่อยโอกาสนะฮะ นะ เรียงกันให้เห็นแบบนี้ไม่ชุดละ110 บาทก็120 บาทท่านผู้ชมมาปปาใช้2ราคาตรงนี้ก่อนเนาะปปาลืมราคาจริงๆท้ายที่สุดไปจบที่แอดมินนะฮะนะโอเคเนาะดูสภาพก่อนนะฮะปื๊ด โอเคหลังจากนั้นฮะปีต้นไม้ท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาบ้างเหรียญนี้40 บาทนะดูสีผิวนะท่านผู้ชมนะก็ผ่านการใช้งานถ้าไม่ผ่านการใช้งานหรือเก่าเก็บจริงเขาจะออกสีน้ำทองจับช้ำๆอยู่โอเคเนาะเหรียญนี้ปปาขอสัก40 บาทละกันนะหลังจากนั้นมาดูเหรียญสวยท่านผู้ชมฮะถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเขายังมีความเป็นส่วนตัวฮะบ้านหลังเล็กกับบ้านหลังใหญ่นะฮะ เราขายไม่แพงฮะเราโอนโฉนดให้พร้อมนะโอเคไหมฮะเหรียญละ ท่านผู้ชมฮะสภาพอย่างนี้ก็ต้องโดนกันระดับ น่าจะประมาณเขาสวยจริงๆนะท่านผู้ชมฮะเขามีน้ำลุ้งจับมีน้ำทองจับอยู่อ่ะน่าจะประมาณเหรียญสัก80 บาทท่านผู้ชมฮะนะ80 บาทราคานี้ถ้าใครดูเป็นเมื่อก่อนปาปาขายออก120 บาทนะแต่ก็แจ่มกว่านี้นิดนึงนะปาปาก็ไปเอาราคาของเข้ามาที่ทำรายการแรกๆเลยแต่ยอมรับว่าระยะหลังท่านผู้ชมฮะพอเหรียญเผยโฉมเยอะราคาก็มีการ drop ลง drop ลงแต่ว่าท่านผู้ชมฮะขอสัก80 บาทนะฮะหรืออย่างไรไปคุยกับแอดมินสำหรับบ้านเล็กบ้านใหญ่ปาปาไปตามสภาพผิวเหรียญจริงๆอ่ะโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นตระกูลครุฑที่ปาปาจัดไว้เป็นเหรียญครุฑ5 บาทหมุนเวียนรัชกาลที่9ท่านผู้ชมฮะประกอบไปด้วยเหรียญ ครุฑ เก้าเหลี่ยมหรือว่าครุฑตรงครุฑเก้าเหลี่ยมนั่นแหละท่านผู้ชมปีพ.ศ. 2515 แล้วก็มาครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 ครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2522 ครุฑตรงปีพ.ศ. 2525 โค้ด28 ไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุ้งจับอยู่ท่านผู้ชมฮะเพียงแต่ว่าไม่ใช่สภาพแชมป์ถ้าดูให้เป็นไม่ใช่เหรียญล้างนะฮะเหรียญนี้ดูให้ดีนะฮะปาปาจะแจ้งไปนะเป็นสภาพน้ำลุ้งจับนะโค้ด28 ราคาเพียวๆเหรียญนึงหน้าไม่ใช่น้อยๆนะฮะถ้าน้ำทองจับกันฉ่ำในตก300ถ้าน้ำลุ้งจับก็ตกประมาณเหรียญนึงไม่ขาด200หรือว่า180 190ปะปาแยกสภาพสีผิวอย่างนั้นเหรียญนี้อย่างน้อยๆก็ต้องโดนนะท่านผู้ชมว่า180 บาทนะแต่หลังจากนั้นก็จะเป็นสภาพผ่านการใช้งานบ้างนะเรารองานไม่ไหวให้สภาพเดียวกันท่านผู้ชมฮะอันนี้ผ่านการใช้งานโอเคเนาะเหรียญนี้ก็ผ่านการใช้งานที่เราเคยแบ่งปันกันไปแต่ว่าเหรียญนี้ก็ขอบก็โอเคฮะมีซุดเล็กน้อยตรงนี้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้อย่าไปมองจุดจุดเดียวฮะชุดนี้ดีกว่าทุกชุดที่ผ่านมาท่านผู้ชมมา2เหรียญนี้ผ่านการใช้งานเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานนะจะเป็นเก่าเก็บกันบ้างโอเคเนาะก็จะมีสังเกตดูนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ ดูเนื้อเหรียญละเอียดนะถ้าผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยเนื้อของเหรียญที่เพียวๆเนี่ยเขาก็จะมีขูดมีขีดมากมายไก่กองอะไรประมาณนั้นสำหรับเหรียญนี้สวยท่านผู้ชมฮะแล้วปาปาแบ่งให้เลยฮะเหรียญนี้ก็คือคุดหน้าค่อนข้างจะสมบูรณ์ดูให้ดีนะฮะ ปาปาเข้าใจบางคนบางท่านอาจจะมีคุดหน้าสมบูรณ์แบบปาปาแต่ว่าเหรียญนี้คือว่าสมบูรณ์กว่าหลายๆเหรียญก็แล้วกันท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะนะ ปากคุดแล้วก็ตรงแก้มคุดแล้วก็คิ้วของคุดดูให้ดีนะฮะสภาพอ่ะ ดูใกล้และภาพเบอร์ท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะชุดนี้ ปอปาให้ไปเลยฮะท่านผู้ชมลำพัง2เหรียญนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วอ่ะก็อย่างเนี้ยก็น่าจะโดนเหรียญหนึ่งก็ปอปาบอกเลยหน้าคุดเต็มเนี่ยโดนเหรียญละ400ด้วยนะฮะ ถ้าเพียวๆสวยจัดๆเลยผิวไฟจับจริงๆน้ำทองจับเนี่ยโดนเหรียญหนึ่งเนี่ยหลายร้อยเลยถ้าระดับสีผิวระดับนี้ผ่านการใช้งานเล็กน้อยหรือว่าไม่ผ่านการใช้งานเก่าเก็บเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะเหรียญหนึ่งก็น่าจะโดนเหรียญละ300-400 บาทกันเลยทีเดียวนะ300-400 บาทลองตีเหรียญนี้ก่อนเนาะใจเย็นนะฮะ400ถ้าเหรียญนี้ประมาณสัก100ประมาณสัก180เนี่ยถึง200เนี่ยก็จะโดน400 500 600แล้วท่านผู้ชมอันนี้ปาปาแจ้งให้ทราบแบบนี้นะฮะแล้วมาบวก2เหรียญก็น่าจะโดนชุดละประมาณ650 บาท นึกออกไหมฮะชุดนี้ ไม่ผ่านการใช้งานรุ่นน้ำหมอกน้ำลุงจับท่านผู้ชมฮะนะโอเคไหมอ่ะและเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานคุดหน้าสมบูรณ์ไม่ใช่สมบูรณ์ถึงที่สุดนะฮะแต่ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่คุดหน้าสมบูรณ์กันเลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะถ้าเราเคยเห็นคุดที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ใช่ไหมหน้าเขาก็จะเลอะปิดไปหมดเลยแล้วก็เป็นเพียวๆก็คือแหลมๆใช่ไหมฮะแต่เหรียญนี้เขายังใช้ใบหน้าคุดที่สมบูรณ์คงกระพันอยู่ท่านผู้ชมฮะลองสังเกตนะป้าเสียดายนะฮะเสียดายนะฮะ มีคนมาให้เหรียญนี้ประมาณเหรียญละ 400-500 บาทเลย ปาปาไม่ปล่อยไปแต่วันนี้พอดีปาปาของปาปามีน้อยไงปาปาก็เลยเอามาแบ่งปันออกไปชุดนี้ปาปาไล่ไปเนาะก็ประมาณ650 บาทชุดนี้ได้เหรียญไม่ผ่านการใช้งานรุ่นน้ำลุงน้ำทองน้ำลุงน้ำข้าวจับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุงน้ำข้าวจับคุดหน้าสมบูรณ์ขึ้นมา แล้วก็รวมแล้วก็ประมาณ640 บาทปาปาขายให้ชุดละ600 บาทแน่นอนท่านผู้ชมมาแพงกว่าชุดที่ผ่านมานะเพราะปาปาก็รับมาแพงไงรับมาสูงไงท่านผู้ชมโอเคเนาะก็ลองดูก่อนนะฮะมีอะไรก็ไปคุยกับแอดมินนะ เท่ากับว่า2เหรียญนี้ได้ฟรีโอเคไหมฮะแล้วก็ได้เหรียญดีไปนะชุดนี้640ตามราคาเลยเนี่ยปาปาขายให้600 บาทนะยังเสียดายอยู่เลยคุดเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะยังเสียดายแต่ไม่เป็นไรเนาะแบ่งปันให้ FC ช่องปาปาหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูฮะตรงนี้จะเป็นชุด10 บาททั้งหมดเลย วันนี้เจอของสวยราคาสูงกันเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะเหมือนเมื่อกี้ชุดนี้ใช่ไหมอ่ะหลังจากนั้นตรงนี้เป็นเหรียญ10 บาทท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 42 3 42 แล้วก็34ท่านผู้ชมฮะ43 53 44 54 40 36ชุดนี้ท่านผู้ชมฮะอย่างน้อยๆเป็นชุดที่ มีเหรียญขอบค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่ปาปารับซื้อเพิ่มอีกเหรียญละ5 บาทเข้ามาอยู่ปะปนท่านผู้ชมฮะมาอยู่ปะปนแต่ว่าก็ไม่ใช่ซะทุกเหรียญซะทีเดียวแต่ว่าเอาง่ายๆเลยฮะนะก็เป็นขอบที่สวยแต่ว่าทุกเหรียญเนี่ย ปอปาคละเคล้ามาท่านผู้ชมฮะก็คือปอปารับซื้อขอบดีขึ้นมาเหรียญละ5 บาท5 บาท5 บาทนึกออกไหมฮะเหรียญละ5 บาท5 บาท5 บาทวันนี้ได้ขอบที่สมบูรณ์กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแต่ไม่ใช่ทุกเหรียญนะฮะเพราะปอปาไม่รอนะแต่ไม่ใช่ทุกเหรียญแต่ว่าก็คงตาดีไร้ตาร้ายเสียแล้วท่านผู้ชมมีอยู่3ชุดแต่แน่ที่แน่ๆท่านผู้ชมฮะพิเศษก็คือปีพ.ศ. 2540เนี่ย ปอปารับซื้อมาท่านผู้ชมลองสังเกตดูสีผิวนะฮะดูที่ขอบของเหรียญแล้วก็สีผิวของเหรียญผ่านการใช้งานน้อย ใครจะดูเป็นไหมเอ่ยให้มองปี 40 ผ่านการใช้งานน้อยเหรียญนี้ปอปาซื้อมาราวๆสักปกติปอปาจะซื้อเหรียญละ12 บาทใช่ไหมพอขอบสวยขึ้นมาก็จะเป็นขอบ เพิ่มไปอีก3บาท4บาท5บาทเนี่ยนะก็โดนใกล้ๆเหรียญละ20บาทแต่ว่าเหรียญนี้เขาเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อยปะปาละซื้อมาราวๆสักเหรียญละ40บาทเนี่ยนะเขาขายท่านผู้ชมฮะเขาเสนอมาบอกว่าเหรียญขอบสวยมีอยู่3เหรียญอะไรประมาณนั้นนะซื้อมาราวๆสัก40บาท30บาท40บาทนั่นแหละท่านผู้ชมนะเขาไม่ใช่ขอบสวยธรรมดาเขาเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อยไงเนี่ยปะปาก็ไปให้ราคาอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ใช่ขอบสวยธรรมดาเหรียญนี้ใครได้ไปแจ่มเลย แต่ไม่เป็นไรครับปะปารับขอบสวยเข้ามาไม่นานแล้วก็ลองเอามาใส่ชุดดูถ้าอย่างนั้นปะปาก็หาเหรียญไม่ได้ครบท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะปกติธรรมดาฮะจากปี 41 42 3 4 4 3 5 3 4 4 5 4 4 0 ตรงนี้ เราจะขายกันนะฮะผ่านการใช้งานขอบผ่านการใช้งานที่เราเคยแบ่งปันกันมาปีกว่าในชุดละ350 บาทวันนี้เราใส่ปี36ไปให้ฮะหายากอันดับผลิตน้อยหายากอันดับที่10นึกออกไหมฮะเรามีติดไปด้วยแล้วหลังจากนั้นได้ปีพ.ศ. 2540 สภาพผ่านการใช้งานน้อยน้ำเงาจับอยู่เห็นไหมฮะคือขอบแน่นอนแน่นอนท่านผู้ชมฮะบางเหรียญเนี่ยถึงจะเป็น สภาพเหรียญสวยเงาแล้วบางครั้งขอบไม่ดีก็มีนะท่านผู้ชมแต่วันนี้ถือว่าใช้ได้เลยไม่ใช่ขั้นเทพสักเหรียญเดียวบอกอย่างนี้สบายใจกว่าแต่ว่ามีขอบสวยเข้ามาปะปนที่ปะปารับซื้อเข้ามาแพงท่านผู้ชมฮะชุดนี้นะเอาง่ายๆเลยถ้าตีเหรียญขอบสวยก็350แล้วใช่ไหมฮะ350 360 370เพิ่มเหรียญ5บาทฮะ380 390 400ท่านผู้ชมฮะเป็น400ประมาณ405บาทเลยประมาณนี้แหละอ่ะนะ ใครอยากได้ฮะชุดนี้ อย่าเพิ่งให้ปะปาลงราคานะท่านผู้ชมนะเหรียญขอบสวยถ้าลงวันนี้เกิดปะปารับซื้อขอบสวยในราคาเพิ่มมาอีกเหรียญละ5บาทเนี่ยแต่ละปีพศเนี่ยปะปาก็ถ้าขายขาดทุนมากๆก็ถ้าตั้งราคาต่ำตรงนี้เลยก็จะไม่ไหวปะปาขอคืนเหรียญละ5บาทแล้วกันเนาะ ขอคืนเหรียญละ5บาทชุดนี้อาจจะไม่ใช่สวยพิ้วหมดทุกเหรียญแต่ว่าให้ท่านไปบวกลบคูณหารให้ปะปาตรงนี้นะฮะนะปะปาตีไปในสภาพเพิ่มแค่เหรียญละ5บาทเท่านั้นเองขณะที่ปะปาซื้อมาเหรียญละรู้สึกจะ40บาทนะท่านผู้ชมระดับนี้นะเนี่ย40บาทนะฮะ นะโอเคไหมอ่ะก็ท่านได้ไปฟรีๆเลยชุดนี้ปะปาขอ400บาทฮะไปทั้งปี36ปี36ให้ไปด้วยแล้วก็มาได้เหรียญสวยคือปี40สวยจัดๆถ้ามาเปรียบเทียบกับเหล่านี้นะฮะไปด้วยแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างคอใช้ได้เลยท่านผู้ชมเนี่ยนะก็ไม่ใช่ขอบขั้นเทพแต่หาก ท่านใดได้ไปแล้วเนี่ยให้ไปพิจารณาตรงนี้บวกลบคูณหารไปปาตรงนี้นะปะปาให้ไปจากเหรียญละ40บาทปะปาแค่ตีได้แค่เหรียญละ20บาทเท่านั้นเองเท่ากับว่าปะปาให้ไปเหรียญละ20บาทนะไปเพิ่มเติมเอาท่านผู้ชมฮะชุดมีอยู่3ชุดฮะชุดละ400บาท นะชุดละ400บาทท่านผู้ชมฮะคือขอบเขาแจ่มกว่าเดิมนะไม่ใช่ปะปามาพูดล่ำไรเพื่ออยากได้เงินของท่านแต่ปะปารับซื้อมาในราคาสูงขึ้นเหรียญละ5บาทถ้าท่านอยากได้ของสวยเพิ่มไปอีกเล็กน้อย ก็ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมไม่รู้จะทำสำเร็จไหมนะก็ลองดูกันก่อนเนาะอ่ะเพื่อไปเพิ่มเติมราคาให้คนขายเหรียญช่องป.ปาด้วยแล้วก็ถ้าเหรียญของก็สวยจริงก็ท่านผู้ชมป.ปาก็น่าลงทุนสำหรับตัวท่านเองก็ลองพิจารณาว่าน่าลงทุนตามป.ปาไหมชุดนี้ป.ปาขอชุดละ400 บาทนะอ่ะประมาณนี้ได้ปี36ไปด้วย อะไรนะฮะ อ๋อแอดมินบอกว่าตั้งราคาไว้แล้ว390แต่ว่า ถ้าคลิปหน้าต่อมาเนี่ยถ้าเหรียญสวยปี40อย่างนี้เป็นชุดละ400นะฮะ นะเพราะว่าถ้าอย่างนั้นป.ปาจะรับซื้อปี40มาในราคา40 บาทจะมาขาดทุนท่านผู้ชมฮะ อ่ะชุดนี้แอดมินก็ทำราคาไว้แล้ว390 บาทเปลี่ยนแปลงราคาลงไปก่อน EP หน้าค่อยว่ากัน400นะฮะถ้าเหรียญขอบสวยลงมาโอเคเนาะมาหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ เสด็จฮะเสด็จไม่ผ่านการใช้งานมีคราบตามความ ของปฏิกิริยาของเหรียญท่านผู้ชมดูให้ดีนะฮะดูให้ดีอ่ะสภาพใช้ได้เลยท่านผู้ชมฮะลองสังเกตดูเอานะปกติเราจะเห็นว่าใบหน้าของรัชกาลที่9แล้วก็ผ่าพันปีหลวงในส่วนใหญ่เขาจะเป็นรอยนะเหรียญนี้จะเป็นรอยส่วนใหญ่แต่นี้เขาค่อนข้างจะเนียนนึกออกไหมฮะดูด้านหน้าเขาจะเนียนด้านหน้าถือว่าใช้ได้ป.ปาคัดไว้ท่านผู้ชมฮะอย่างนี้ก็ราคาป.ปาก็โอเคกับเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ120 บาท120 บาทท่านผู้ชมลองสังเกตดูที่ใบหน้าก่อนนะฮะอย่าไปตีความหมายว่า EP ที่แล้วป.ปาขายไปแค่ไม่กี่บาทวันนี้ดูท่านผู้ชมฮะใบหน้าถือว่าละเอียดเลยไม่มีร่องรอยขนแมวก็ถือว่าจัดอยู่ว่าทุกเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมมีไม่กี่เหรียญใกล้เคียงกันเลยถามว่าจะมีบ้างไหมป.ปาบอกว่ามีแต่วันนี้ค่อนข้างจะมีน้อยมากโอเคเนาะด้านหลังก็สวยท่านผู้ชมฮะ120 บาทหรือก็อย่างไรก็ไปคุยกับแอดมินท่านผู้ชมฮะก่อนหน้าโน้นขายกันถึง170 บาท150 บาทกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นมาดูรายการสุดท้ายท่านผู้ชมฮะ มีเหรียญละ500อยู่2เหรียญแล้วก็เหรียญละ อ่ะ เหรียญนี้ยังไงดีเอ่ยท่านผู้ชมฮะ550ที่ป.ปาจะขอ600ด้วยซ้ำไม่เป็นไร ให้น้ำใจ FC ช่องของป.ปาผู้ติดตามไปผู้ที่เข้ามาซื้อเหรียญในช่องของป.ปานี่คือเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2546 เป็นตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2ของเหรียญ5 บาทหมุนเวียนเหรียญรัชกาลที่9ป.ปาเช็คดูแล้วล่ะสภาพไกลกันนิดนึงนะไกลกันนิดนึง2เหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะนะขอบตำหนิน้อยมากเดี๋ยวป.ปาให้ดูนะขอบตำหนิน้อยมากดูกลางเหรียญท่านผู้ชมฮะแจ่มไหมที่จริงป.ปาขาย550ทั้งหมดยังได้เลยเนี่ยนะหรือราคาอย่างไรไปคุยกับแอดมินเอานะหากป.ปาไม่ตกป.ปาคิดว่าเหรียญเหล่านี้น่าจะเป็น550เนี่ยตามสภาพผิวเหรียญเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังไงไปคุยกับแอดมินนะฮะเพราะแอด ท่านผู้ชมฮะแอดมินแจ้งมาละนะ3เหรียญนี้ซื้อมาค่อนข้างราคาสูงนะ3เหรียญนี้ดูให้ดีนะฮะปอปาก็บอกแล้วไงนะเหรียญนี้น่าจะโดนระดับ600เอาไม่เป็นไรฮะนะเปลี่ยนแปลงราคาเป็น550ทุกเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะเพราะเขาสวยจริงๆนะทั้งด้านหลังด้านหน้าเลยขอบนี่ไม่ใช่ว่ามีรอยแผลเป็นชัดเจนนะฮะแม้กระทั่งตามดนี่มีแต่ว่ามีน้อยมากเอาง่ายมาสวยกว่าบางครั้งที่ปอปาแบ่งปันออกไปปอปาให้ดูสภาพผิวนะฮะท่านผู้ชมอ๋อเหรียญนี้มีร่องรอยตลับแน่เลยท่านผู้ชมเป็นร่องรอยตลับนะที่ไงไปคุยกับแอดมินเอาทุกเหรียญ550ท่านผู้ชมฮะนะร่องรอยตลับนะฮะนะร่องรอยตลับ อ่ะโอเคไหมใครอยากได้มีกันอยู่3เหรียญมีกันอยู่3เหรียญท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2546 หายากลำดับที่2ทั้ง3เหรียญนี้เป็นสภาพผิวเหรียญที่ค่อนข้างสวยลองสังเกตดูนะฮะท่านผู้ชมฮะนะให้สังเกตดูเนี่ยให้จับผิดเหรียญที่มีตำหนินะท่านผู้ชมเหรียญส่วนเกินมีแผลเป็นนะไม่ใช่ให้ดู ไม่ใช่มาดูแค่ความเงานะฮะความเงาไม่ต้องดูนะความเงาไปสร้างเมื่อไหร่ก็ได้ขอให้เหรียญขอบสวยมาซะก่อนโอเคไหมฮะกลางเหรียญสวยมาซะก่อนนั่นคือปาพยายามจะนำเสนอความเป็นจริงก็คืออย่าไปดูที่สีผิวของเหรียญสีผิวนะท่านไปขัดเอาเมื่อไหร่ก็ได้ท่านผู้ชมฮะแต่ว่าตรงนี้ เป็นสภาพขอบค่อนข้างจะสวย แต่ไม่ใช่สภาพแชมป์ท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวใครที่ฟังปาปาบอกขอบสภาพสวยซื้อว่า550เอาไปได้ไปแล้วมีตำหนินิดนึงเป็นตามดอย่างเงี้ยนะแต่ปาปายืนยันว่าไม่ใช่แผลเป็นถ้าตามดเนี่ยท่านผู้ชมฮะแม้กระทั่งใหม่ระดับไหนก็อาจจะมีกันทุกเหรียญโอเคเนาะอ่ะจบแล้วท่านผู้ชมฮะ ปอปาเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายสำหรับ EP นี้วันนี้ฮะเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายในวัน EP ที่242 วันที่ 3 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2566ปอปาฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญหรือว่าผู้ขายเหรียญผู้เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงฮะบรรดาชาวคอมเมนต์ที่มีกันบ้าง ปอปาฝากขอโทษฮะหรือว่าที่ส่งรูปเหรียญมาทางไลน์ช่วงนี้ปอปายุ่งมากพอดีกับน้องแอดมินเขาก็เก็บตัวด้วยทำงานไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยฉะนั้นก็เดี๋ยวปอปาจะพยายามฮะ ไล่ตอบไลน์ท่านผู้ชมฮะเนาะไล่ตอบไลน์หากเหรียญไหนที่ทางช่องประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการปอปาก็จะตอบไลน์ไปปอปามีงานเนาะมีงานเยอะกันมากหากเหรียญไหนที่ไม่ตรงตามที่ปอปาประกาศรับซื้อไปจริงๆปอปาอาจจะขออ่านแล้วไม่ตอบเพราะว่าเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะท่านจะได้รู้ว่าอ๋อเหรียญเหล่านี้ปอปาไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการที่เห็นเขาขายบ้างอะไรบ้างเนี่ยปอปารับซื้อเป็นเหรียญติดปอปาอาจจะไม่ตอบฉะนั้นท่านก็แวะเวียนไปหาเหรียญที่ติดอันดับที่ปอปารับซื้อแบบเป็นทางการส่งมาแล้วค่อยส่งเหรียญอย่างนี้มาด้วยนึกออกไหมฮะแล้วทางเราก็จะช่วยซื้อบ้างอะไรบ้างอาจจะไม่ครบหมดทุกคนนะใครกลัวความผิดหวังก็ไม่จำเป็นต้องส่งมาที่ไลน์นะฮะถ้าใครกลัวความผิดหวังเพราะปอปาไม่ได้รับซื้อเหรียญหมดซะทุกชนิดราคาหมดซะทุกสภาพก็ไปตรวจสอบท่านผู้ชมฮะดูไม่ยากนะเหรียญเด็ดเนี่ยมีเยอะๆมีเยอะๆๆๆเนี่ยดูเอาท่านผู้ชมฮะมี นะ ใครที่จะส่งเหรียญ50สตางค์25สตางค์ผ่านการใช้งานมาเพียวๆเนี่ยทางเราไม่รับนะฮะทางเราไม่รับแม้กระทั่งไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยบางคนบางท่านใครที่มีก็ลองส่งมาดูก่อนฮะไม่ว่าจะเป็นปี500 1สตางค์5สตางค์10สตางค์25สตางค์หากไม่ผ่านการใช้งานนะเราอาจจะช่วยรับได้เพียวๆเลยประมาณสักทีละ300เหรียญ200เหรียญอะไรประมาณนั้นโอ้โหพูดไปแล้วยาวแต่ว่าต้องทำใจกันนิดนึงท่านผู้ชมฮะที่มีช่องป.ปลามารับซื้อให้สำหรับเราเปิดช่องทางให้บางครั้งบางอย่างคุยกับแอดมินถ้าไม่กลัวผิดหวังก็ส่งรูปมาใครกลัวผิดหวังบอกไม่รับซื้อจริงหรอกก็ต้องดูว่าเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายเนี่ยจะให้ป.ปลารับซื้อหมดซะทุกท่าน ป.ปลาก็คงจะเป็นไปไม่ได้เนาะป.ปลาต้องทยอยเข้ามาป.ปลาแบ่งปันออกไปราคาที่ซื้อมาใกล้เคียงโอเคฮะฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ